ตอบคอมเมนต์นี้ว่าสงสัยว่าขั้นตอนการกรอกข้อมูลการกู้ถ้าต้องใส่บัตรประชาชนจริงมันจะมีปัญหาไหมครับ หรือมีแอปไหนที่ไม่ใช้บัตรไหม ทุกแอปใช้บัตรหมดจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบัตรหลังบัตรใดๆใช้บัตรหมด แล้วก็สแกนหน้าแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับบัตรโอ้ยอีนี่มาแบบโดนมา30กว่าแอปแล้วใส่ทุกอันไม่มีแอปไหนไม่ใช้บัตรถ้าเป็นแอปเหี้ยพวกนี้นะ แต่จริงๆแล้วแอปถูกกฎหมายก็ต้องใช้บัตรหรือเปล่าใช้บัตรเหมือนกันใช้บัตรแหละแต่ถ้าถามว่ามันมีปัญหาไหมบางคนน่ะพอได้เงินมาแล้วเขาก็ไปทำบัตรประชาชนใหม่แล้วก็เลขหลังบัตร มันมีผลใช่ป่ะเพราะว่าบางคนบอกกลัวว่ามันจะเวลามันขู่มันจะขู่ประมาณว่ากูมีบัตรมึงนะเดี๋ยวกูจะเอาบัตรมึงอะไปกู้ที่อื่นนะไปกู้อะไรนู่นนี่ให้มึงเป็นหนี้ในเครดิตในบูโรในกฎหมายเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้มันก็จะขู่ประมาณนี้แหละ เราเป็นคนที่ใช้บัตรจริงใช้หน้าบัตรจริงที่อยู่จริงและก็ไม่เคยทำบัตรประชาชนใหม่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ทำบัตรใหม่ เพราะอะไรขี้เกียจจ้า แต่ถ้าถามว่ามันมีผลไหมมันคงไม่มีผลหรอกเว้ยมันถามมีผลมันก็อาจจะมีผล แต่ว่า มันคงไม่มานั่งไอ้นั่นทุกคนหรอกแกคิดดูว่าคนบิดแม่งเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่ามีแอปที่ไม่ใช้บัตรไหมไม่มีนะจ๊ะต้องใช้บัตรเท่านั้นถึงจะได้นะจ๊ะ